ในหลวงเขาถ่ายทอดความรู้สึกสุดภูมิใจของพวกเราชาวสุโขทัยแสนสุขี ได้ชื่นชมทั้งบุญบารมี รักในหลวงพระองค์นี้สุดหัวใจ จะจดจำช่วงเวลาที่ล้ำค่า พระองค์เสด็จมามอบรักอย่างยิ่งใหญ่ ขอถวายบทกวีแทนชาวไทย ศูนย์หลอมใจขอพระองค์ทรงพระเจริญ ผู้แต่งรินรักแซ่โค เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยกรองบทที่ แปดสามแปด น้องรินรักแซ่โคนะคะ เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่สนใจรักในการแต่งร้อยกองบทกวีนะคะ ซึ่งสืบสานรักษาและต่อยอด สมบัติอันคนคุณค่าของเมืองไทยเรานะคะ และได้มีโอกาสแต่งบทกวีคือพลังของสังคมร่วมกับอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะ บทกวีคือพลังของสังคมที่อุดมด้วยปัญญาอันผ่องใส ตัวหนูนี้รักกลอนหมดหัวใจ ร้อยคำใส่เรียงเรื่องราวกล่าวขานนาม ศาสตร์กวีศรีกวินมิสิ้นแสง เป็นดาวแห่งภาษามหาศาล ร้อยดวงดาวความรักจากใจจักรวาล ร่วมบันดาลดีงามนำสังคม นะคะ ดีใจมากๆนะคะที่เมืองไทยมีเยาวชนคนเก่งแบบนี้ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่สอนลูกได้ดีจริงๆเลยค่ะ สามารถติดตามผลงานของน้องได้นะคะ รินรักแซ่โคนะคะ น้องมี เฟซบุ๊ก ค่ะ และน้องก็ได้ร่วมแต่งบทกวีนะคะ น่ารักมากๆเลย เป็นตัวแทนของชาวสุโขทัยในการแต่งร้อยกองถวายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ ชอบคำที่น้องแต่งมากนะคะ บอกว่าพระองค์เสด็จมามอบความรักให้กับคนไทย ให้กับชาวจังหวัดสุโขทัย ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ พระองค์ได้เสด็จไปทุกที่ทั่วทุกจังหวัดแห่งประเทศไทย <coughs> เสด็จมาตั้งแต่เป็นพระบรมโอรสาธิราชแล้ว และเมื่อได้สืบทอด พระราชตำแหน่งพระมหากษัตริย์ พระองค์ก็ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดต่อจากพระบรมชนกาธิเบศรรัชกาลที่เก้า ขอจงทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ เรารัก รัชกาลที่สิบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิราลงกรณ์